อ่ะโอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone four Extreme นะครับผมวันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับผม overload นะครับ overload โอเวอร์ใจและโลเกฟโฟนะ ที่ผมไปทำคลิปนะครับผมเป็นลายเดินนะครับ เพราะว่าคนใหม่ๆมาเล่นเกมนี้เยอะมากๆช่วงนี้นะครับผมก็เราออกมาทำคลิปนะครับผม status ตามนี้เลยครับ ห้าพันเก้า สี่พันแปดนะผมกันกันตีสามพันเจ็ด สามพันสามร้อยเจ็ดสิบนะครับเพราะว่าผมใส่ เสื้อฟาร์มนะให้มันถึกขึ้นเพราะว่าจะโดนทีเดียวเราจะไม่ตายนะครับโอเคไหม ก็เดี๋ยวเราจะเดินให้ทุกคนดูว่ามันจะลงไงครับ ก็ เมื่อกี้ลงไปแล้วลืมสลับจอมาเอาใหม่ครับรอบนี้ครับผมออกเฉียงเหมือนเดิมนะ ออกเฉียงนะถ้าอยู่ตรงกลางออกเฉียงเฉียงขวานะครับแล้วก็ยิง ไปแต่ตอนนี้เราก็ยิงแค่ประมาณสามตัวหรือเปล่า ถ้าไม่ได้สามตัวเราก็เตะเอานี่ประมาณนี้แล้วก็เตะตัวนี้ประมาณนี้ ยิง ยิงติดบั๊ก ยิงติดบั๊ก ยิงติดบั๊กเอาหลังมาทีนึง ยิงจบที่สิบเก้าวิ ยี่สิบเลย ประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้นะ สำหรับแฟนต้านะอาจจะไม่อาจจะไม่ได้เร็วมากเกินไปนะ อันนี้นะครับอันนี้เราน่าจะยิงได้เลยนะครับตรงนี้เราจะยิงได้เลยนะครับ แล้วก็ยิงโป้งเลยครับจะโดนสองตัวหน้านะถ้าอยู่ตรงนี้นะตำแหน่งนี้นะ เราก็ยิงได้เลยนะครับ ยิง ปั๊มเราวิ่งไปสองจังหวะจะไปยิงตัวเห็นไหมจะเดินพอดีนะครับ โอกาสที่มันจะตายก็มีนะครับ นี่เราก็หลบได้ เราก็วิ่งข้างบนนะครับเราก็กลับหลังมายิงแค่สองเมตร ออกเฉียงเฉียงได้แล้วก็ยิงสองเมตรเห็นปะ ประมาณนี้ครับหมดครับ นี่คือลายเดินนะ จบประมาณสี่สิบหกอะประมาณสี่สิบหก สี่สิบห้านะ ว่าโอเคไหมทุกคนได้อยู่นะลายนี้ยิงได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะ ดูดีนะครับลายกับวันนี้สี่สิบห้าวิจุดหนึ่งหนึ่งนะครับลายเดินของเราก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราลงโจ๊กให้ดูด้วยนะครับแล้วก็ตัดภาพไปรอบที่สองก็พอนะครับวันนี้นะอืม ใครจะเอาลายผมไปทำตามก็ได้นะหรือใครมีลายของตัวเองแล้วก็ก็ได้นะเพราะว่าสำหรับผมมันเป็นลายส่วนตัวมันมีมันมีคนสอนมาด้วยนะ อืมผมก็จำจำมาครับพี่ผมก็สอนมานะ ถ้ายิงตรงนี้เหมือนจะยิงไม่โดนหรือเปล่าต้องเหยียบไปตรงกลางหน่อยนะตรงนี้นะ แต่ผมลองยิงให้ทุกคนดูดีกว่ายิงโดนไหมผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันตรงนี้ ลองยิงดูแต่ผมว่าน่าจะไม่โดนหรือเปล่า นะไม่โดนจริงๆด้วยเห็นปะ มันไม่โดนนะครับพยายามเดินมาตรงกลางดีกว่านะครับโอโหลดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เราตัดภาพไว้ที่สองนะครับผม เดี๋ยวเราใส่ของบางให้ดูเลยดีกว่าว่าจะตายไหม อ่าเมื่อกี้เราใส่เป็นของการตีใช่ไหมต่อไปเราใส่ของบางเลยนะว่าเราจะเล่นได้ไหมครับ เพราะว่าจะเหลือห้าสิบห้าครับแต่เราแรงขึ้นมาแน่นอนครับน่าจะทีเดียวน่าจะมันจะเร็วกว่าเดิมแน่นอนครับเวลานะ แต่เราก็บางแบบบางเฉียบเลยนะทุกคนนะผมไม่แนะนำแล้วกันนะมันพลาดไม่ได้เลยนะวันนี้นะครับ พลาดก็คือตายเลยนะทุกคนนะคือแบบมันมันพลาดไม่ได้อ่ะเออเดี๋ยวลองดูแล้วกัน ยิง ยิง วันนี้เตะทีหนึ่งครับ เตะทีหนึ่งครับแล้วยิง ไปเราก็ห้าแสนยังไงสามทีข้างหลังก็แตกกันครับหนึ่งสองสามตาย เวลาอาจจะดีขึ้นครับเมื่อกี้ยี่สิบวิรอบนี้อาจจะเหลือสัก สิบแปดเห็นปะดีขึ้นสองวิก็ถือว่าดีขึ้นนะ เห็นปะ อ่าลายเดิมเลยทุกคนอันนี้ลายเดิมเลยเราก็ยิงเหมือนเดิมเลยนะครับเราก็ยิงได้เลยไม่ต้องวิ่งไม่ต้องทำอะไรเลยเราเคลียร์สองตัวหน้าก่อน ลายผมนะครับเคลียร์สองตัวหน้าก่อนนะครับอืม เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจบไวกว่าสี่สิบห้าวิหรือเปล่านะครับ ลายเดิมด้วยนะครับ ยิงมาสองทีครับประมาณนี้สองคลิกอะ เรากลัวตายนะเราเราต่อยเราตายนะเราต้องคิวหนีครับตอนนี้ครับ อ่านี่มันระเบิดครับไม่น่าจะไวกว่าแล้วมั้งดูจากทรง อ่าประมาณนี้จบแล้วครับน่าจะเร็วกว่านิดนึงมั้งสี่สองวิครับ เห็นปะอันนี้เราพลาดด้วยนะถ้าเราไม่พลาดนี่ผมว่า อาจจะได้ประมาณสามสิบด้วยครับแต่เราวิ่งหนีระเบิดแล้วก็กลัวตายนะครับ ประมาณนี้ครับเล่นจัดบางก็ต้องระวังนะครับมันมันพลาดไม่ได้เลยครับโดนตบทีเดียวหายเลยนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าเล่นตัดบางนะครับ แต่ถ้า overload ส่วนใหญ่ก็จะไม่บางขนาดนี้ครับอันนี้มันเป็นไซเบอร์โคมมันจะบางมากๆเลย อ่า ประมาณนี้ใครที่เป็นอ่าแนวทางสำหรับหลายๆคนแล้วกันถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่าเดี๋ยวผมแถมให้อีกรอบนึงแล้วกันเมื่อกี้ลายเดิมนะครับแต่เราแถมให้อีกสักรอบนึงนะตัดภาพไปเลยครับ let's go อ่าทุกคนมารอบที่สามนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลายจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับถ้าลายเหมือนเดิมก็คือจบเลยนะ บอกไม่ได้อ่าเราดูสิบเหมือนเดิมครับเราออกออกขวาครับเหมือนเดิมมาเลยออกขวาแล้วยิง ปะ อันนี้ยิงแล้วสามตัวให้นอนปุ้มเห็นปะ เตะทีนึงแล้วเดินตรงนี้ยิงจั่วหนึ่ง สอง สามระเบิดไม่ตายด้วยเรายิงทีนึงก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ ยิง เรียบร้อยจบที่ประมาณสิบเก้ารอบนี้ นะ ช้าหน่อยครับแต่ถ้าลายเหมือนเดิมนี่คือบอกไม่ได้อ่าโอเคลายใหม่ครับอันนี้คือลายใหม่นะ สำหรับลายผมตรงนี้นะผมเรารอมันต่อยก่อนนะครับมันจะง้างมือต่อยเราแล้วก็ค่อย E นะครับสำหรับลายผมนะลายคนอื่นผมไม่รู้ว่ายิงไงนะแต่ลายผมรอมันต่อยดีกว่าครับเพราะว่าเราบางนะครับ เราบางเราตัดบางมากๆครับตอนนี้รอมันต่อยทีหนึ่งนะ ง้างมือมาเราต่อยแล้วยิงเห็นไหม ยิง วิ่งไปข้างบนครับ ถ้าหันมายิงสักสองทียิง ยิง ยิงเฉียงยิงไปโดนด้วยโอ้โห ยิงประมาณนี้ครับทุกคน ยิง ยิง ประมาณนี้ครับ อาจจะพลาดหน่อยครับแต่ก็ประมาณนี้ก็พอลงได้ประมาณห้าสิบเอ็ดวิห้าสิบสองวินะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ทุกคนนะก็ เป็นลายเดินนะครับสำหรับอ่า overload หลายๆคนที่ไม่เป็นเลยหรือใครที่เป็นแล้วก็ เป็นแล้วก็นั่นแหละลายตัวเองก็น่าจะมีอยู่แล้วนะครับอันนี้ลายผมนะ ก็อาจจะไม่ค่อยเร็วเหมือนคนอื่นเขาแต่ก็พอลงได้นะครับผม โอเคไหม ก็ทำให้แล้วนะครับพี่ชายพี่ชายผมขอมาด้วยพี่ชายผมกำลังฝึก overload เขาอยากได้ลายผมผมก็จัดให้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ